คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
ดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่องSornSlot วี หนึ่ง Channel นะทุกคนนะ วันนี้เรามาพูดกันมั่งนะทุกคนนะ โอเค ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะทุกคนนะทุนเจ็ดสิบบาทนะทุกคนนะ โอเค auto สิบครั้งเทอร์โบได้นะทุกคน โอ้โห ดอกแรกมาเจกัน ก็เปิดได้สวยนะทุกคนนะ เรียบร้อย อือหือ ทีเดียวหาย ทีเดียวหาย สวย โอ้โห มาจะดอกเล็กๆแฮะ ดอกใหญ่ๆมาหน่อย ดอกใหญ่ๆมาหน่อย โอ้โห เออ ไม่ได้พูดกันนานเลยนะทุกคนนะ โอเค พอดีแอดไม่มีเวลานะครับผม โอเค เด็ดจัด เออ องุ่น โอ้โห ไม่เข้าเลยนะทุกคนนะ เป็นไปได้นะทุกคนนะ มันจะไม่เข้า โอ้ยสวย อุ้ยขอ ขอโล ขอโล ขอ โอ้โห เสียดายดอกนี้ ไม่นั้นเต็มๆนะ ไม่นั้นเต็มๆนะ พูดได้คำเดียว ไม่นั้นเต็มๆ เออ สิบสองบาทมาดิ ขวาน โอ้โห ขวานไม่มา ถ้าขวานมาก็ได้ขวานเต็มแถวอะครับทุกคน กัน สวย สิบบาท โอ้โห ทุกคน อะไรกันกับเนี้ย โอ้โห มา เออ ขวานมา ขวาน ขวานมา เออ สวย อะไรต่อก็ไม่รู้นะครับทุกคน ดอกนี้ โอ้โห ดู ขวานอีกแล้ว ทำไมช่องแรกมันไม่เป็นวายหรือเป็นฝาน เฮ้ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เออ สวย เออ รัวนะทุกคนนะ ไม่ได้พูดนานนะทุกคนนะ เออ มาครับ มาครับ มา เอ้ย โอ้โห ทุกคน กลับมาเท่าทุนนะ แล้วก็ลดอีกแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห เกิน เกินไป โอ้โห ไม่ให้ได้เลยหรือ จะไม่ให้เลยหรือ โอ้โห เรียบร้อยไหมเนี่ย โอ้โห ขอหน่อย ใจร้ายไปไหน โอ้โห เกิน ใจร้ายไปไหนครับ ใจร้ายไปไหน โอ้โห เฮ้ย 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 ได้ไหม ได้ไหม เปี้ยวเปี้ยว ไม่ได้ โอ้ย โอ้โห นึกว่าคนสี่ ไม่เข้าเฉย มา free spin หน่อย โอ้โห ไม่เข้าอีกนะ อีกสักนิดก็ไม่ให้เนาะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ตาย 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 เกินไป โอ้โห ตายครับ ตายอย่างนี้ ขอสักทีมาขอสักทีเออ เจอกันเจอกันแถวแรกเจอกัน สวย เป็นไงครับทุกคนได้ขวานต่อด้วยนะ สวย ฟรีเราต้องมาฟรีเราต้องมา สวย free spin เรามาแล้วครับทุกคน bet เจ็ดจุดห้านะทุกคนนะ โอ้โหได้สี่สิบห้าบาทแล้วทุกคน ไปดูใน free game แล้วกันนะ ดู free game ได้เท่าไหร่ ดู free game ได้เท่าไหร่ กดดอกแรกมาโอ้โหสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโลโลสวยดอกนี้เท่าไหร่ดอกนี้เจ็ดสิบห้าบาทยูฮู ยูฮู เกินเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะรวมเป็นร้อยยี่สิบสองบาทนะทุกคนเกินได้ถอนแล้วมั้ง สักสองร้อยไหม สักสองร้อยถอนไหม อืมเอาทุนมาเจ็ดสิบบาทนะ ทุนมาเจ็ดสิบบาทนะทุกคน เท่าไหร่นะ ร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบได้มั้ง ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโอเคร้อยหกสิบไปต่อนะอีกสี่สิบบาทจะสักสองร้อยแล้วถอนนะทุกคนนะเราไม่ไปต่อนะสักสองร้อยนะทุกคนนะ สักสองร้อยมา สองร้อย ขอสักหน่อยมา ขอสักที ดอกหนักๆดอกหนักๆไม่โดนไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย มา เราต้องเปลี่ยนเบสแล้วมั้ง เบสเบสสิบห้าไหม สิบห้าดีกว่า อือหือ มา ขอช็อตเดียวแหละรู้เรื่อง สวย จบ ขวานเต็มเต็มจบ จบครับทุกคน เกิน ดูดิทุกคนพอไล่เบสปุ๊บนะมาปั๊บเลยนะทุกคนนะ โอ้ค่ายนี้มันแตกดีจริงๆเลย สุดยอดอืม ของจริง มาดิครับก็มาดิครับ มาดิ มาดิ สวย สวยนะสวยนะ อือหือ มาต่อไหมมาต่อไหม มาต่อไหม สวยองุ่นเขาต่อด้วยนะทุกคนนะองุ่นเขาต่อนะอย่างสวยโลมาไหมโลมาโลมา สวยโลมานะต่อไหมเข้า free spin ไหม free spin เราต้องมาแล้วโอ้โห free spin ไม่มานะทุกคนนะ โอ้โห เกิน โอ้โห ตายครับน่าจะได้สักสองสักสองร้อยนะ โอเค ได้สักสองร้อยอะ อุ้ยไหลต่อยาวเลยแฮะ โอเคสวยอยู่นะเออเกินไปเกินไปโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย